เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด วันที่ 15 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมพอเพียง เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ นายวุฒิชัยแสงเพชร นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายยืนยงเศรษฐศรี และนางจันเพ็ญแสนเสนยา รองนายกเทศมนตรี คณะครู และนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลเฝ้าไร่ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ
โดยมีนายณัชชานนท์พลเยี่ยม หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ
บรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความตั้งใจ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด และการฝึกทักษะการปฏิเสธสิ่งเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้แก่นักเรียน และเยาวชนในพื้นที่ตำบลเฝ้าไร่ โครงการดังกล่าวยังได้รับเกียรติจาก
ดาบตำรวจเทิดฤทธิ์บินดิโตวา ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ งานป้องกันปราบปราม
และนางสาวกศิราวงศ์ปรึกษา ตำแหน่งนักจิตวิทยา
มาเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จริง เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด รวมทั้งสร้างความตระหนักรู้ให้แก่เยาวชน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากสิ่งเสพติด ฝากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ มุ่งหวังว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งแนวทาง ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และสร้างเครือข่ายเยาวชนต้นแบบ ที่จะเป็นกำลังสำคัญ ในการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนต่อไป